DB eFootball สนับสนุนโดยชยันเกมมิ่ง เติมเกม eFootball Mobile ถูกปลอดภัยเพราะ ดี บี ก็ใช้อยู่ ผู้ติดตามรวมมากกว่า หนึ่งแสน คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดได้ที่ใต้คลิปนะครับผม เอาละครับกราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง DB eFootball นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอพาท่านมารับชมคู่รอบรองชนะเลิศแล้วครับ เป็นรอบ semi-final นะครับผม ในซีซั่น DB หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีมชิงเงินรวม สามพันสองร้อย บาทพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศนะครับ โดยคู่รอบรองชนะเลิศในวันนี้นะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณจอมกระชานะครับจากคลับพอสเปอร์เป็นเจ้าของดีกรีแชมป์โลกคนล่าสุดแล้วครับทางด้านคุณจอม จะเจอทางด้านคุณเต้ลุกซีจากคลับสีกุมารละครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์อีกแล้วละครับคู่นี้อีกคู่หนึ่งเนี่ยจะเป็นทางด้านคุณเบฟนะเจอกับทางด้านคุณ พี พี ซี แล้วครับผลงานในรอบแบ่งกลุ่มรอบคัดเลือกนะครับทางด้านคุณจอมกระชาเป็นแชมป์ในกลุ่ม D มาแล้วครับรอบแปดเอาชนะมา สองศูนย์ นะครับแล้วก็รอบรองเนี่ยชนะมา สองศูนย์ แล้วก็รอบชิงกลุ่มนะครับชนะมา สองศูนย์ เหมือนกันแล้วครับเป็นการแข่งขันแบบสองในสามนะครับ Best of three นะชนะมา สองศูนย์ ทั้งหมดแล้วครับทางด้านคุณจอม ส่วนทางด้านคุณเต้ลูกซีนะครับเป็นแชมป์ในกลุ่ม A นะครับผมรอบแปดชนะมาสองต่อศูนย์เกมรอบรองก็ชนะมาสองต่อศูนย์เกมส่วนรอบชิงกลุ่มนะครับเอาชนะคุณริวจากคลับ ซี เอ็ม มาสองต่อศูนย์เกมเช่นกันแล้วต่อด้วยในรอบสิบหกทีมนะครับทางด้านคุณเต้นะครับเอาชนะคุณโอมมาได้สองต่อศูนย์เกมนะครับรอบแปดทีมเอาชนะคุณณัฐพงศ์จากคลับวีไทยแลนด์มาสองต่อหนึ่งแล้วครับส่วนทางด้านคุณจอมกระชานะครับเอาชนะคุณอภิปายจากคลับสีกุมารมาได้สองต่อหนึ่งเกมแล้วต่อด้วยในรอบแปดนะครับเอาชนะคุณต่อเมืองมาสองต่อศูนย์เกมนะครับผมแล้วก็โคจรมาเจอคุณเต้แล้วครับในรอบรองชนะเลิศเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของทั้งสองคนกันก่อนนะครับเริ่มที่ฝั่งคุณจอมด้านซ้ายมือนะครับเข้าชิงไปแล้วทั้งหมดหกสิบห้าครั้งได้แชมป์มาสี่สิบแปดสมัยรองแชมป์อีกสิบเจ็ดครั้งนะครับเป็น top rank อันดับหนึ่งในรายการ DB ส่วนทางด้านคุณเต้ลูกซีนะครับเข้าชิงไปทั้งหมดยี่สิบห้าครั้งได้แชมป์มาสิบเก้าสมัยรองแชมป์อีกหกครั้งแล้วก็เป็น top rank อันดับที่สามนะครับในรายการ DB สำหรับคุณเต้ลูกทีแล้วคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาแล้วถึงเจ็ดครั้งนะครับเป็นทางด้านคุณจอมนะชนะไปได้สี่ครั้งแล้วก็คุณเต้ชนะไปได้สามครั้งนะครับผมเอาละครับคู่รอบรองชนะเลิศคู่นี้เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะตีตั๋วเข้าไปชิงถ้วยรางวัลได้สำเร็จระหว่างคุณจอมกระชาบ top rank อันดับหนึ่งจะเจอทางด้านคุณเต้ลูกที top rank อันดับที่สามแล้วจะสนุกสุดมันอย่างแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับผม Let's go เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูสิบตัวจริงของทางด้านคุณจอมกระชานก่อนนะครับจะมาในแผนหลังสามแล้วครับในเกมนี้เนาะ สาม สี่ สาม long ball counter แล้วครับผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นทางด้านเอ็ดวินฟันเดอร์ซานะส่วนสามเซนเตอร์ผมมอนินี่ด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นลิยงตูลามส่วนตรงกลางจะเป็นลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับกลางรับสองคนนะผมยายาตูเล่ยืนคู่กับวิตินยาส่วนด้านขวาจะเป็นเน็ตเวนนะครับแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นกูตีนะแต่ว่าเป็นกองกลางทั้งคู่เลยแหละครับโอ้โหส่วนหน้าต่ำ false nine ใช้เป็นลุดกุลิตนะครับผมแล้วก็คู่หน้าเป้านะครับอุสมานเดมเบเล่ยืนคู่กับแกเรตเบลล่างร้อยสองของคุณจอมนะครับ ส่วนทางด้านคุณเต้จากคลับสีกุมารนะครับจะมาในแผน ห้า หนึ่ง สอง สอง long ball counter แหละครับผู้รักษาประตูใช้เป็นเอ็ดวินวันเดอร์ซาร์เหมือนกันเลยแหละครับส่วนสามเซนเตอร์ครับแบโกมี่ด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นลิยงตูลามตรงกลางจะเป็นเปเป้แหละครับทางด้านแบ็กซ้ายนะครับจะเป็นโรเบโตคาร์ลอสด้านขวาจะใช้เป็นฟิลิปลามแพทริกเวล่านะครับยืนเป็นกลางรับคนเดียวในเกมนี้เนาะส่วนกลางรุกสองคนนะผมด้านซ้ายเวนลูนี่ด้านขวาเลโอเนลเมสซี่แล้วก็คู่หน้าสองคนเหมือนกันแหละครับจะเป็นทางด้านอุสมานเดมเบเล่ยืนคู่กับลุดคุลิตนะครับผม สวัสดีครับ ดี บี ขอนำท่านผู้ชมมารับชมคู่รอบรองชนะเลิศแล้วครับเป็นรอบ semi-final ในรายการ ดี บี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีมนะชิงเงินรวม สามพันสองร้อย บาทพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศแล้วครับคู่นี้ เอาละครับคู่รอบรองครับคุณจอมเจอกับคุณเต้ใครจะอยู่ใครจะไปครับเก้าสิบนาทีรู้กัน เกมกำลังจะเริ่มแล้วครับตอนนี้ โอเคครับเคลียร์ลูกเล่นมาแล้วล่ะครับจะเป็นทางด้านคุณเต้ครับได้เคลียร์ก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวามานุสสีเหลืองนะครับส่วนทางด้านคุณจอมกระชา Jxmkt นะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายมานุสสีน้ำเงินนะครับผม เอาละครับคู่รอบรองชนะเลิศครับ semi-final ครับคู่นี้เป็นคู่บิ๊กแมตช์แล้วครับมาดูกันว่าใครจะได้หรือเปล่าโอ้โหลูกนี้ double touch ฝั่งคุณจอมจิ้มออกมา แล้วอุสมานเดมเบเล่พลิกก็โดนจิ้มอีกแล้วครับมา เอาครับดีกรีแชมป์โลกแล้วครับทางด้านคุณจอมล่าสุดนะ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะครับ มาครับ play บุกของทางด้านคุณจอมจ่ายมาติดเฟอร์ดินานนะ ฝั่งคุณเต้อ่านมาได้วิตินยาจ่ายเข้าในมา โรเบโตคาร์ลอสล่ะครับเล่นกับเดมเบเล่ มวยคู่นี้ครับเจอกันบ่อยนะทางด้านคุณเต้กับคุณจอมเนี่ยเจอกันมาแล้วเจ็ดครั้งนะครับเป็นทางด้านคุณจอมนะครับเอาชนะไปได้สี่ครั้งส่วนทางด้านคุณเต้เอาชนะไปได้สามครั้งนะครับ ถือว่าสถิติ head to head เนี่ยดูสูสีมากๆแล้วครับคู่นี้ สลับกันแพ้สลับกันชนะไปแล้วครับ แล้วรอบนี้ครับครั้งที่แปดนะโอ้โห เจอกันแบบเจอกันจนเบื่อครับ มาแล้วครับฝั่งคุณเต้เลโอเนลเมสซี่ จ่ายมาที่วิตินยาแล้วครับ มิเชลพลาตินีด้านซ้ายมีเติมยังไม่ส่งยังไม่จ่ายจ่ายมาเดมเบเล่เอาละครับลูกนี้ย้อนมาที่โรเบโตคาร์ลอสเปิดมาเมสซี่ลูกนี้ไม่ได้ครับแถวสองมาที่วิตินยาพลาตินี double touch จะหลอดม่วงโอ้โหฝั่งคุณจอมแย่งไปได้ลูกนี้เอาละครับยังหาจังหวะจบไม่ได้แล้วครับทางด้านคุณเต้แล้วฝั่งคุณจอมจะได้สวนลูกนี้เกเรเบลจี้มาคนเดียวเดมเบเล่ดึงซ้ายดึงขวาเข้าซ้ายจ่ายมาลุดกุลิตโอ้โห ก็ยังครับแม่ยังขึ้นหนึ่งไม่ได้เช่นกันนะทางด้านคุณจอมเกมไปกันต่อแล้วครับคู่รับรองชนะเลิศครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะคู่นี้ มาต่อครับทางด้านคุณจอมกระชา มาดูกันว่าเพลงนี้จะนับหนึ่งได้หรือเปล่าครับแกเรเบลจ่ายมาลุดกุลิตแล้วก็ได้ขวาได้ขวาแล้วก็เรียบลอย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 โอ้โห เอาละเว้ยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับที่คุณจอมกระทาขึ้นนำไปก่อนแล้วครับจากลุดกุลิต ดูครับลุดกุลิตโอ้โหหักเข้าขวาแล้วก็ดีดไซก่อยเลยครับ มาทำไมมันดูเร็วอย่างนี้ครับ จังหวะการเข้าทำนะ ดูครับเจเรเบลจ่ายมาลุดกุลิตดึงเข้าซ้ายโยกเข้าขวาแล้วก็ปั่นด้วยขวาโอ้โหไซก่อยเข้าไปเลยครับลูกนี้ เอาละครับเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่รอบรองชนะเลิศ semi-final นะเป็นทางด้านคุณจอมกระทาแล้วครับ Jxmkt ออกนำคุณเต้ลูกทีจากสี่กุมารไปก่อนแล้วล่ะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเกมเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อมีสกอร์เกิดขึ้นแล้วครับแบบนี้ เอาครับไปกันต่อเป็น play ของคุณจอมกระทา ลูกนี้โอ้โหดูครับการเข้าแย่งของทั้งคู่เนี่ยถือว่าแย่งบอลได้เก่งมากๆเนาะเขาเรียกว่าจิ้มรอเลยแหละครับ ครองบอลได้ไม่นานนะ มาแล้วครับฝั่งคุณเต้โรเบโตคาร์ลอสลูกนี้จะเล่นยังไงโอ้โห โลสกิมเมอร์ทำงานนะโอ้โห หนึ่งหนึ่งก็กลับมาเท่ากันแล้วเอาดิผมทีคุณทีครับว่ากันอย่างนั้นเลยครับคู่นี้ มันสุดๆไปเลยครับคู่นี้นะ ดูครับจ่ายมาที่โรเบโตคาร์ลอสจี้มาคนเดียวไม่มีตัวจ่ายครับแล้วก็เลือกจะยิงโอ้โหโลสกิมเมอร์แบบเลี่ยนๆเข้าไปเลยครับ แล้วเป็นล่างนี้ด้วยครับแม่ ดูครับเดมเบเล่เปลี่ยนออกซ้ายมาโล่งๆเลยครับ จับด้วยขวาแล้วก็แต่งจี้จี้เข้าไปแล้วก็ดูครับใส่ด้วยซ้ายครับมา ยิงแบบเลี่ยนๆเข้าไปแล้วครับลูกนี้ เอาละครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับที่คุณเต้กลับคืนได้ไวครับ กลับคืนสู่เกมแล้วครับแบบนี้ ไปกันต่อครับกลับมาเท่ากันแล้วคู่นี้กลับมาสมันเกอร์เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง กลับมา reset กันใหม่แล้วครับ ฝั่งคุณจอมเนี่ยใช้เป็นหลังสามด้วยนะเกมนี้เนี่ย แล้วก็มีกองกลางสี่คนแล้วครับ ไม่รู้ใช้แผนไหนกันแน่ครับแม่ตอนแผนแชมป์โลกเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นหลังห้าหรือเปล่าครับ เขาเรียกว่าใช้หลายแผนมากแล้วครับทางด้านคุณจอม แล้วดูฝั่งคุณเต้ลูกนี้หลุดเดียวมาแล้วครับเดมเบเล่แต่ว่าโดนสไลด์โอ้โห ฝั่งคุณจอมสไลด์เข้าที่บอลพอดีเลยครับแม่ แล้วดูครับโอ้โหลูกนี้ fake shot เข้าในมาครับเอาละครับโอกาสนี้ของคุณจอมแกเล็ตเบลหลุดเดียวมาปาดเข้ามาลุดกุลิตโอ้โหยังอยู่แล้วครับแล้วจังหวะนี้อะไรครับนี่โอ้โห แม่บอลไม่ออกด้วยครับ แล้วดูฝั่งคุณเต้ทำครับโอ้โห มันอะไรครับเนี่ยคู่นี้ มันเป็นความนิ่งความเหนือชั้นแบบโอ้โห คือว่านิ่งจัดๆเลยครับคู่นี้เนี่ยแม่ หน้าตูก็ยังไม่เคลียร์ครับแม่เขาเรียกว่าเซตบอลขึ้นมาเลยทางด้านคุณเต้เมื่อกี้ เอาครับฝั่งคุณจอมแย่งมาได้ครับอุสมานเดเบเล่ ออกมาที่ลุดกุลิตจะ turn ลูกนี้แม่ลั่นไปหน่อยฮะ บอลมาอยู่ฝั่งคุณเต้อีกครั้งหนึ่งครับฟิลิปลาม ดึงเข้าในมาที่เลโอเนลเมสซี่ครับ เอาละครับลูกนี้ลองทิ้งยาวๆมาถึงหรือเปล่าเดมเบเล่โอ้โหจังหวะสองยังมาอยู่แล้วก็จ่ายลูกนี้ติดบล็อกจังหวะสองมอนี่ตามมาเล่นได้ครับ วนซ้ายวนขวาจ่ายมาที่กูตี กูตีก็เล่นง่ายๆครับเปลี่ยนออกขวามาที่เน็ตเวด เอาละครับเน็ตเวดได้ติดเครื่องครับส่งต่อมาที่แกเรตเบล ตัดเข้าในมาได้ซ้ายได้ซ้ายยังไม่ยิงครับแล้วเดมเบเล่ลูกนี้เรียบโอ้โหแต่ว่าโดนจับล้ำหน้าไปก่อนนะแม่ น่าเสียดายมากแล้วครับเพนี้ น่าจะล้ำไปแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละครับดูจากจังหวะแรกเนาะ เอาครับคู่นี้ยังหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในช่วงนาทีสี่สิบสี่ช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วครับใครได้ประตูตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นประตูสำคัญ นะ
There will be one minute added time.
เพราะว่าใน ครึ่งหลังเนี่ยจะเล่นง่ายขึ้นแหละครับ เอาครับเป็นเพลย์บุกของคุณจอมมาที่กูตีจ่ายขนานมาแล้วจังหวะสองฉลับมายังไม่หมดเวลาครับมาต่อเอาแล้วครับลุดกุลิตจ่ายมาแกเลตบิล แล้วก็หมดเวลาไปเลยครับโอ้โห หมดครึ่งแรกไปแล้วครับคู่รอบรองชนะเลิศบิ๊กแมตช์นะ คุณจอมหนึ่งครับคุณเต้หนึ่งฝั่งคุณจอมเนี่ยยิงไปสี่ ครั้งนะครับในครึ่งแรกได้มาหนึ่ง
Just a quick announcement,
ประตูส่วนทางด้านคุณเต้นะครับมีโอกาสยิงครั้งเดียวแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นประตูไปเลยแหละครับ
and an exciting one too. We're about to announce today's lottery numbers. Please watch the screen if you have a ticket.
ทำให้ ยังเสมอกันแล้วครับคู่นี้
Substitution.
เอาละครับไม่ต้องรอนานครับกลับมาชมกันต่อครับในครึ่งเวลาหลังสลับฟาร์มเรียบร้อยเป็นเพลย์บุกของคุณจอม double touch มาที่เดมเบเล่แล้วก็ได้ใส่ขวาเรียบลอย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  โอ้โห เริ่มมาได้ไม่นานก็จัดให้เลยครับ ดูครับเอโต้ one two มาแล้วเดมเบเล่ใช้ skill หลังแข็งจี้มาใส่ขวาพุ่งๆเข้าไปเลยครับ โอ้ โห
The goal scorer
เอโต้ลงมาใหม่ด้วยครับจัดไปหนึ่ง
after forty-eight minutes is
assist แล้วล่ะครับตอนนี้ ดูครับเดมเบเล่พลิกพลิกแล้วก็จี้มาโอ้โหเฟอร์ดินานด์พยายามจะบล็อกแล้วตรงนี้แต่ว่าไม่ทันนะ
number five, Ousmane Dembele.
เอาแล้วครับแม่เริ่มครึ่งหลังได้ไม่นานนะทางด้านคุณจอมออกนำไปแล้วเป็นสองประตูต่อหนึ่งขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ มาต่อแล้วครับทางด้านคุณจอม โอ้โห fake shot ล็อกมาหนึ่งแล้วงัดมาลุดกุลิตโมงย้อนมาเดมเบเล่แบบนี้ก็สามหนึ่งเลยแล้วครับโอ้โห มารัวๆเลยครับแม่ ดูว่า fake shot สลัดมาหนึ่งแล้วก็งัดมาลุดกุลิตไม่โมงยิงด้วยครับ แม่มันเหนือธรรมชาติตรงที่ว่าโมงตั้งให้กับเดมเบเล่ยิงกันดิ
Goal!
ดูครับงัด มาแล้วก็ไม่
After fifty minutes is
โมงครับ ไม่ทำประตูนะ
number five,
โมงเช็ดมาเดมเบเล่แล้วก็แปเข้าไปนิ่มๆเลยครับโอ้โห
Ousmane Dembele.
แม่ เอาแล้วครับเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับแม่ได้ประตูสองลูกรวดเลยครับทางด้านคุณจอม ฝั่งคุณเต้ครับจะเพียงพัมไปหรือเปล่าตอนนี้ เกมไปกันต่อครับ มาที่แบโกมี่ แบโกมี่จ่ายมาวิเอล่าครับ มิเชลพลาตินี่เอาละครับลูกนี้ยังไม่ยิงครับย้อนมาที่เวลามาที่พลาตินี่ลูกนี้จะเล่นยังไงดึงมาที่โรเบโตคาร์ลอสเอาละครับโอกาสนี้ของคุณเต้จะนับสอง double touch โอ้โหจะคล้องหนีจะคล้องแต่ว่าไม่ผ่านแล้วครับแม่ ฝั่งคุณจอมยังสวนไม่ได้ครับ มาซี่ฟิลิปลามด้านขวา วิตินยาเบิ้ลเข้าในมาได้สวยมิเชลพลาตินี่จะคล้อง double touch อีกแล้วแต่ว่าฝั่งคุณจอมก็รู้ทันนะ แม่เจอกันบ่อยนะเขาเรียกว่าอ่านรอเลยแหละครับแต่ว่าเพลงนี้ของคุณจอมจะนับสี่ได้หรือเปล่ามาที่เดมเบเล่ไม่ยิงครับโอ้โหเลือกจะส่งให้กับลุกลิต แต่ว่าฝั่งคุณเต้ก็อ่านได้ทันนะแม่สไลด์รอเลยครับจังหวะเมื่อกี้ ส่วนฝั่งคุณเต้จะได้สวนแล้วครับฟิลิปลามเล่นกับเมสซี่ แม่โคตรเดือดเลยครับคู่นี้เริ่มจะพักไม่ทันแล้วนะเกมมันไวจัดๆเลยครับแม่ มาที่กูตีแล้วครับสแมลเอโต้เล่นสั้นๆกันเดมเบเล่ลูกนี้ด้านซ้ายมีเติมขวามีแต่งจะเล่นยังไงคุณจอม double touch เข้ามาไม่ผ่านแล้วฝั่งคุณเต้ไม่สนใจไปกันต่อจะได้สวนแล้วครับแบบนี้วิตินยาด้านซ้ายมีเติมเลือกมาที่พาตินี่แล้วครับดึงวนซ้ายวนขวายังไม่ส่งยังไม่จ่ายดีดไซก่อยมาเดมเบเล่พลิกเข้าขวาเข้าขวาดอกนี้ก็ไม่ได้ครับโอ้โห เกมเนี่ยเริ่มจะไวแล้วก็เดือดมากขึ้นนะคู่นี้ pattern ในการพากจังหวะในการพากเนี่ยเริ่มจะเร็วมากๆแล้วล่ะครับแม่ เริ่มจะออกบอลเดินสายแล้วครับโอ้โห ทำยังไงได้ครับบอลมันไวนะคู่นี้เนี่ย พลาตินี่ครับ เบิร์นออกมาด้านขวาฟิลิปลาม ดึงจังหวะยังไม่ส่งครับ ครับจะเจาะช่องไหนครับแล้วก็ดูว่าฝั่งคุณจอมไปแย่งมาจากเท้าเลยแหละครับกูตี จ่ายมาไม่ดีเหมือนกันนะฝั่งคุณจอมฝั่งคุณเต้มาแล้วครับเดมเบเล่ตวัดเรียบโอ้โห ยังขึ้นสองไม่ได้ครับยังแค่ได้เสียวได้ลุ้นเท่านั้นแหละครับลูกนี้ โอ้โหเซฟได้ไงวันนี้ ฝั่งคุณเต้น่าจะเสียดายเลยแหละครับจังหวะเมื่อกี้เนาะ แล้วตอนนี้ครับได้เวลาเป็นสมควรแล้วครับมีการปรับเปลี่ยนแล้วครับทางด้านคุณจอมกระทา เอาเฮอร์เนสจูบิลิงแฮมแล้วก็พลาตินี่ลุยโซเลสลงมาสี่ตัวรวดนะ แต่ว่ายังใช้แผนเดิมอยู่แล้วครับ สาม สี่ สาม เดาใจไม่ได้นะว่าคุณจอมจะเล่นแผนไหนนะ ปกติเนี่ยก็จะเล่นเป็นหลังห้าแหละครับแต่ว่ารอบนี้ยับมาแปลกแหวกแนวเฉยเลยครับใช้เป็นหลังสามเฉยครับโอ้โหส่วนฝั่งคุณเต้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนใครลงบ้างดูตามเจ้าภาพมุมซ้ายบนได้เลยนะครับผม หน้าจอเนี่ยเป็นของ คุณจอมกระชานะครับ
Substitution for Club America, number six,
เอาละครับปรับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยเรากลับมาชมกันต่อในอีกเวลาที่เหลือตอนนี้ฝั่งคุณจอมนำอยู่สามประตูต่อหนึ่งนะ
Messi. Number twenty-two, Vitinha. Number twenty-one,
ตอนนี้ก็เหลือประมาณสิบแปดนาทีไม่รวมทดแล้วครับมาดูกันว่า
Dembele.
ฝั่งคุณเต้จะกลับมาได้หรือเปล่าครับ
Coming on the field, number seven,
แล้วลูกนี้เรียกฟาวมาได้ครับมามูส
Neymar. Number twenty-three,
โอมามามูสจ่ายมาฝั่งคุณจอมอ่านได้ครับ
Bale. Number thirteen, Omar Marmoush.
ซามูเอลเอโต้ fake shot ไปต่อสลัดมาได้หนึ่งโอ้โห
Substitution in progress.
fake ทีเดียวหายเลยครับแล้วยังไม่ส่งด้วยแล้วลูกนี้โอ้โหแม่ หลายจังหวะไปหน่อยครับ ฝั่งคุณเต้มาแล้วครับมามูส แกเล็ตเบลดึงจังหวะด้านในมีเติมแล้วครับแต่ว่าเลือกจะมาเองแล้ว stunning โอ้โห ไม่เข้าได้ไงครับเนี่ยดูอีกครั้งครับฝั่งคุณจอมถอยหมดเลยนะคุณเต้เห็นว่าคุณจอมถอยเลือกจะยิงหน้ากรอบเลยครับแต่ว่าเฉียวโซไปเฉยเลยครับโอ้โห โอ้โหแม่พลาดโอกาสไปแบบหลายจังหวะแล้วนะทางด้านคุณเต้เนี่ยก็ยังนับสองไม่ได้เช่นเดิมแล้วครับ เอาครับเตะยาวขึ้นหน้ามาแล้วครับทางด้านคุณจอมกระชา Jxmkt มาที่เอโต้แล้วครับ ลูกนี้จะเปลี่ยนแกนะครับโอ้โหแต่ว่าเปลี่ยนไม่ได้นะโดนฝั่งคุณเต้จิ้มมาได้ลูกนี้แล้วสวนยาวๆมาติดเลโอเฟอร์ดินานนะแม่ ตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณสิบนาทีนะครับไม่รวมทด เป็นภารกิจทวงคืนของทางด้านคุณเต้แล้วครับจะไล่มาได้หรือเปล่านะลูกสองต้องมาให้ไวครับถ้าหวังจะลุ้นตีเสมอ แล้วจ่ายมาลูกนี้ฝั่งคุณจอมไปเอาเกมมาอ่านได้แล้วครับ แล้วลูกนี้โอ้โหหลุดเป็นแผงเลยครับโอกาสจะฝังของคุณจอมได้หรือเปล่าเฮอร์เนสดึงจังหวะแล้วก็โอ้โหช้าไปหน่อยครับแม่ ไปเลือกเล่นเขาเรียกว่าเล่น skill นะแต่ว่าสุดท้ายฝั่งคุณเต้จิ้มมาได้ แล้วคุณเต้จะสวนแล้วครับเนม่า ออกมาที่ฟิลิปลาม fake shot หนึ่งจังหวะดึงซ้ายดึงขวาหาเหลี่ยมเปิดอยู่แล้วครับลูกนี้พลิกมาด้านขวาแล้วก็ไปซ้ายตอกส้นมาที่เนม่า เอาแล้วครับลูกนี้สลัดมาได้หรือเปล่าดึงบนซ้ายวนขวาพาตินี่มาที่แกเลดเบลโอ้โห สุดๆว่าเพลงนี้ของทางด้านคุณเต้ลุกเอ๋ยลุกทีฮะ สุดๆจริงๆครับมา ดูครับโอ้โหเกเรเบลแปรนิ่มๆเลยครับ ไม่ได้ชมเกเรเบลนะชมตั้งแต่ทางด้านฟิลิปลามแล้วก็เนมานู่นแหละครับ ม้วนซ้ายม้วนขวาหาช่องเจอจนได้ครับโอ้โห แล้วสุดท้ายครับมาจบที่เกเรเบลนะครับวางเท้าแปรแบบจ่อๆเข้าไปครับลูกนี้ เอาละครับประตูที่สำคัญของคุณเต้มาแล้วครับไล่เป็นสองประตูต่อสามนะ แล้วก็เวลาเนี่ยยังพอมีด้วยครับ มาดูกันว่าจะทดเวลาเท่าไหร่ครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บ
There will be three minutes added time.
ฝั่ง คุณจอมมาต่อจ่ายมาไม่ดีเท่าไหร่แล้วฝั่งคุณเต้จะได้สวนครับนาทีบาปนาทีทองออกมาแล้วแหละครับตอนนี้ three minute time สามนาทีต่อจากนี้ไป แต่ว่าฝั่งคุณจอมตัดมาได้ลูกนี้โยกมาได้หนึ่งแล้วเอโต้จี้มาคนเดียวส่งต่อหลุยโซเลสแล้วก็เอโต้โฮโห ยังฝังไม่ได้แหละครับในเพลนี้ ดูครับเอโต้โยกมาหนึ่งส่งต่อหลุยโซเลสเบิ้ล one two ใส่ซ้ายครับติดเซฟมา ไม่รู้จะหาคำไหนมาให้สำหรับคู่นี้จริงๆครับโอ้โห สุดยอดจะจัดเลยแล้วครับ เอาครับโอกาสของคุณจอมน่าจะเป็นเพท้ายๆแล้วด้วยครับพาตินี่เปิดเข้ามาสะบัดแล้วเนมาเก็บได้แบบนี้ก็หมดเวลาไปเลยครับโอ้โห ผลสรุปว่าเป็นทางด้านคุณจอมกระชาแหละครับเฉือนชนะคุณเต้ลูกทีจากสี่กุมารไม่ได้สามประตูต่อสองแบบสุดมันเลยครับคู่รอบรองชนะเลิศคู่นี้ โอ้โห เป็นการสู้กันแบบสมศักดิ์ศรีแล้วก็มันจะจัดเลยครับคู่บิ๊กแมตช์คู่นี้นะทางด้านคุณจอมเนี่ยนำไปก่อน สองศูนย์ นะครับคุณเต้ไล่เป็น สองหนึ่ง แล้วก็คุณจอมนำ สามหนึ่ง นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับทางด้านคุณเต้เนี่ยไล่เป็นสามประตูต่อสองนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ไล่ไม่ทันนะจบเกมไปแล้วครับคู่นี้ผลสรุปว่าเป็นทางด้านคุณจอมกระชานะครับตีตั๋วเข้าไปชิงแชมป์ได้สำเร็จในรายการ ดี บี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีมชิงเงินรวม สามพันสองร้อย บาทพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศแหละครับเอาละครับผลอีกคู่นึงนะครับเป็นทางด้านคุณพีพีสี่นะเอาชนะคุณเบฟไปได้นะครับสามประตูต่อหนึ่งในรอบรองชนะเลิศนะครับแต่ว่าไม่มีคลิปให้รับชมยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วคลิปหน้านะครับผมคู่ชิงชนะเลิศในรายการใหญ่ของ ดี บี นะครับเป็นทางด้านคุณจอมกระชาจากพอสเปอร์แล้วครับ top rank อันดับหนึ่งเจอกับคุณพีพีซี top rank อันดับสองครับโอ้โห เป็นคู่ super big match เลยแหละครับคู่นี้แล้วทั้งคู่นะครับเคยคว้าแชมป์ในรายการนี้มาแล้วทั้งคู่นะคุณจอมได้ไปหนึ่งครั้งส่วนคุณพีก็ได้ไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วรอบนี้ครับมาเจอกันแล้วครับแชมป์ชนแชมป์เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์ถ้วยใบที่สองของตัวเบคองได้สำเร็จแล้วครับระหว่างคุณจอมกับคุณพีนะบอกได้เลยว่าห้ามพลาดอย่างแน่นอนแหละครับในคลิปหน้าเอาละครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับส่วนใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ดี บี eFootball กันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจสมัครลงแข่งขันรายการ ดี บี ก็มาสมัครกันได้นะครับที่เพจ ดี บี eFootball จัดแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับหรือว่ากดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้ผมไปเรียบร้อยแล้วลองมาสมัครกันเยอะๆนะครับวันนี้ ดี บี ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ